สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับมื้อนี้กลับมาพ้อกันอีกแล้วเด้อครับกับ 20 หมากไม้พื้นบ้านหายากภาคอีสานบ้านเฮาภาค 2 ซึ่งในคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ 2 ที่ทางช่องของเฮานำมาให้เบิ่งกันเด้อครับ มาเบิ่งนำกันเด้อครับว่าสิหาหมากหยังแน่ มาฝากพี่น้องในมื้อนี้ก่อนเบิ่งคลิปฝากกดติดตามกดไลค์ให้ทางช่องของเฮาในเด้อครับ เอาล่ะมาเบิ่งกันเลยเด้อครับพี่น้องว่า 20 หมากไม้หายากพื้นบ้านอีสานบ้านเฮามีหยังแน่ ตามไปเบิ่งเลยครับ อันดับ 20 หมากผะอุง หมากผะอุงลักษณะต้นมีเปลือกสีน้ำตาลต้นไม้ขนาดกลางลักษณะใบเป็นใบม้วนปลายแหลมใบมัน ลักษณะผลมีผลสีดำกลม มีรสหวานอมเปรี้ยวแซ่บเติบหนึ่งยามแล้งหาเก็บเห็ดกระนางเก็บหมากผะอุงมากินน้ำแก่หิวไปพางๆ เสียงหย่ำก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บแซ่บเติบอยู่เด้พี่น้อง 19 หมากกล้วยน้อย หมากกล้วยน้อยเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางสูง 8-20 เมตร พบตามป่าดิบแล้งที่ระดับความสูง 200-500 เมตร ออกดอกเล่าเดือนมิถุนายนถึงเดือนกันยายน จัดเป็นพืชถิ่นเดียวและหายากของไทย ผลสุกกับใบอ่อนกินได้แซ่บน้ำ เนื้อไม้นะครับใส่ก่อสร้างทำฟืนอยู่ไฟ และใส่ในพิธีกรรมโดยใส่กิ่งของต้นกล้วยน้อย ขีดที่ดิน เพื่อแบ่งดินแดนระหว่างคนกับผี หลังจากเสร็จพิธีเผาผีเชื่อว่าวิญญาณข้ามเส้นที่ขีดไว้บ่ได้ตามความเชื่อของชาวบ้านบางท้องถิ่นเด้อพี่น้องเด้อ 18 หมากสังหรือหมากกระสัง เป็นต้นไม้มีหนามมีกลิ่นฉุนเด้อครับ ทุกมื้อนี้หายากแล้วลูกดิบจะมีสีเขียว ส่วนลูกสุกสีเหลืองกลิ่นหอมส่วนปวดหัวนิดๆรสชาติส้มๆนอกจากนี้ใบกระสังบางท้องที่ยังนำมาใส่หมกหน่อไม้แซ่บหลายเด้อพี่น้องคำเตือนตอนเก็บโปรดระมัดระวังหนามต่ำเด้อพี่น้อง 17 หมากงิ้ว หมากงิ้ว ต้นมันเอาไว้ปีน อุ้ยบ่แม่นเด้อพี่น้อง ลูกอ่อนกินสดหรือตำกินก็ได้ กัดกินยามใดต้องเซ็กแขวนำเด้อพี่น้อง เพราะว่าสิมีสีเหลืองติดแขวเหลืองเออเฮอเลยล่ะ ลูกแก่นำมาปอกเอานุ่นไว้ยัดหมอนได้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อ 16 หมากส้มมอล่ออาย หมากส้มมอ หมากไม้ที่คนเคยของชาวอีสานบ้านเฮารสชาติขมนิดๆฝาดน้อยมีเปรี้ยวตามแซ่บจนหยุดบ่ได้อ้อกรุณาคายในและดื่มน้ำตาม รสชาติแซ่บจวดบาดข้อจาบ 15 บักยางหรือบักยางต้นหมากยางหรือหมากน้ำนม เป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางลูกสดสีเขียวถ้าสุกสิมีสีม่วงแดงๆผ่าออกมาน้ำนมแตกยาวรสชาติหวานแซ่บหลายเด้อพี่น้องเด้อ 14 หมากตากบหรือหมากตะขบ ต้นตะขบจัดเป็นไม้พุ่มหรือไม้ยืนต้นพัดใบขนาดน้อยมีความสูงประมาณ 2-15 เมตร เฮือนยอดแผ่กว้างปลายกิ่งโค้งล้น ตามลำต้นและกิ่งใหญ่สิมีหนามแหลม กิ่งอ่อนสิมีหนามแหลมตามซอกใบ หน่วยสุกรสหวานซ้ำแซ่บอีหลีป่ะพี่น้องไปแย่งนกกินลูกตะขบกัน 13 หมากแต้หมากแต้หรือบักแต้ปัจจุบันเป็นผลไม้หายากของภาคอีสานบ้านเฮาบักแต้มีเทิงบักแต้โลนบักแต้โลนคือบักแต้บ่มีหนามกับบักแต้หนามหนามหอบหน่วยเลยล่ะพี่น้องรสชาติมันๆแซ่บๆแซ่บจนหยุดบ่ได้เลยล่ะครับอ้อในแห่งของหมากแต้เห็นเขาเจ้านำมาเล่นโบกพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> 12 หมากคอหรือตะครอ หมากคอเป็นต้นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่สูงประมาณ 15-25 เมตรเลยและแน่นอนว่าผลของบักคอหรือตะคอนั้นสามารถเอามากินได้เด้อพี่น้องเด้อโดยการแกะเปลือกออกเทลงถ้วยซีดน้ำปลาใส่ เติมพริกนิดนึงแล้วแต่มักซ่อนสดโหลดแซ่บหลายพี่น้องอ๋อในมันข้าเจ้าเอามาแกะเห็ดตุ่มหูใส่ตอนสมัยเป็นเด็กน้อยไผเคยเห็ดแน่ยกมือขึ้นเด้อพี่น้อง 11 หมากเมาหมากเมาหรือมะเมาเป็นผลไม้ที่ให้ประโยชน์ได้หลายส่วนเป็นอีกหนึ่งตำรับยาไทยที่คนไทยควรรู้จักหมากเมาเป็นไม้พุ่มต้นสูงประมาณ 5-10 เมตรเป็นไม้พื้นเมืองเนื้อแข็งแตกกิ่งก้านเป็นจำนวนมากกิ่งแขนงแตกเป็นพุ่มทรงกลมผลหมากเมามีขนาดเล็กเป็นพวงภายในหนึ่งผลประกอบด้วย1เม็ด ผลดิบสีเขียวอ่อนหรือเขียวเข้มมีรสเปรี้ยวพอสุกจะเปลี่ยนเป็นสีแดงและม่วงดำในที่สุดผลสุกสิมีรสหวานอมเปรี้ยวปนฝาดเล็กน้อยนำมาเฮ็ดไว้หมากเมาแซ่บแซ่บหลายพี่น้อง 10 หมากตากวงหรือหมากตะไก้ ไม้พุ่มเลื่อยหรือไม้เถาขนาดใหญ่ มักสิเลื่อยไปตามต้นนั่นต้นนี้ยาวประมาณ5 เมตรเปลือกต้นสีน้ำตาลหรือสีน้ำตาลเทา เกิดตามโคกตามป่าทนสภาพแล้งออกลูกดิบสีเขียวสุกสีแดงรสหวานกินง่ายโดยเฉพาะไปเก็บเห็ดถ้าพี่น้องนั่งเมื่อยก็ให้ไปหาหมากตะไก้มานั่งกินอ้อระวังมดแดงในเด้อครับ 9หมากเงี่ยงปลาดุกเฮ้ยฟังซื่อเป็นตาย้าน ไม้พุ่มสูงประมาณ 1-2 เมตรเปลือกสีน้ำตาลตามกิ่งและลำต้นสิมีหนามแหลมกิ่งก้านมักโน้มลงไปใบกับใบหลังมีสีเขียวสดเข้มเป็นมั่นมีขนประปราย ปลายใบม่อนฐานใบสอบขอบใบเรียบดอกเดียวออกที่ซอกใบขนาดเล็กสีเหลืองอ่อนกลีบดอกมี5 กลีบกลีบเรียง5 กลีบผลสดรูปทรงกลมเริ่มแรกสีเขียวเลยเปลี่ยนเป็นสีเหลืองสีส้มสีแดงสดตามลำดับเมล็ดแข็งผลแก่สีส้มออกดอกช่วงเดือนเมษาถึงเดือนกรกฎาคมผลสดมีรสเปรี้ยวอมหวานรับประทานได้เป็นสีหึ่นๆในจักน้อยเด้อพี่น้องพอขนคิงลุก 8หมากอีโกยหรือองุ่นป่าไม้เถาเลื่อยมาเกาะต้นอื่นไม้พัดใบกิ่งอ่อนยอดอ่อนมีขนสีน้ำตาลอ่อนปกคลุมเถาแก่มีสีน้ำตาลแดงมักมีหลอกเง่าตามแนวเง่าของเถาเถาแก่แข็งมีเนื้อไหมใบเดียวเลี่ยงสลับรูปหัวใจผลอ่อนสีเขียวมือสุกสีแดงคำเมล็ดมี 1-2 มีเปลือกหุ้มแข็งพบตามป่าเต็งล่างป่าเบญจพรรณป่าไม้พัดใบออกดอกเล่าเดือนเมษาถึงพฤษภาติดผลเล่ากรกฎาถึงสิงหายอดอ่อนและผลอ่อนรับประทานเป็นผักแสบอมหวานเปรี้ยวเว้ามาแล้วก็สมแขวขนาดเลยพี่น้อง 7. หมากหูลิงหรือหมากหัวลิงหมากหูลิงหมากหัวลิง ไม้พุ่มกึ่งไม้ยืนต้นขนาดเล็กพัดใบสูงเมตรครึ่งถึง5 เมตร เปลือกต้นเรียบสีน้ำตาลเทามีน้ำยางใส ใบเดียวเรียงสลับรูปไข่รูปขอบขนานหรือรูปวงรีผลอ่อนสีเขียวปนเหลือง ผลแก่สีน้ำตาลเข้มพอแห้งแตกออกตามแนว มีเม็ดเมล็ดเดียว พบตามป่าเต็งลังป่าผลัดใบป่าละเมาะริมน้ำตั้งแต่ระดับน้ำทะเลจนถึง 235 เมตร ออกดอกเล่าเดือนเมษาถึงมิถุนาผลรับประทานได้เปรี้ยวปี๊ดปานตาสีบอด 6. หมากซิซู หมากซิซูหมากไม้พื้นบ้านหายาก มักขึ้นเป็นภูมิมีหนาม ลูกสุกคายเบอร์รี่เมืองนอก กลิ่นหอมรสหวานแซ่บหลาย นับเป็นหมากไม้ใกล้สูญพันธุ์ในปัจจุบันเด้อพี่น้องเด้อใครเห็นกระซอยอนุรักษ์ไว้ในเด้อครับพี่น้อง เพราะว่าเป็นผลไม้หายากแล้วในปัจจุบัน 5. หมากเดือยไก่ หมากเดือยไก่ไม้ยืนต้นขนาดกลางพัดใบสูง 8-15 เมตร ยอดเป็นพุ่มกลมเปลือกลำต้นสีเทา แตกเป็นร่องตื้นๆตามยาว เปลือกในสีชมพูอมแดงมีน้ำยางสีขาวคล้ายน้ำนม ยอดอ่อนมีสีน้ำตาลแดง หน่วยสดรูปกระสวยยาวประมาณ3 เซนติเมตร ปลายผลเลี้ยวแหลม ผลดิบสีเขียวอ่อนผิวเรียบ มียางสีขาวคล้ายน้ำนม ผลแก่สีเหลืองรับประทานได้ กลิ่นหอมคล้ายละมุดแต่ผลสีมีเมล็ด 1-3 เมล็ด เปลือกเมล็ดแข็งสีน้ำตาลเข้ม ออกดอกเล่าเดือนพฤศจิกาถึงธันวาติดผลเล่าเดือนมกราถึงมีนาคม 4. หมากแซวหรือบักกอกน้ำเป็นผลไม้พื้นบ้านปลูกได้ในหลายภาคแต่คนอีสานเรียกหมากแซวมาแซวบักแซวเป็นผลไม้ที่กินสดๆยากเพราะมีรสฝาดอมเปรี้ยวฤดูฝนจะออกลูกหลายหน้าน้ำหลากหาเล่นน้ำแกงปีนต้นบักแซวมากินจิ้มเกลือ แซ่บซีดซาดจี๊ดจ๊าดแท้ๆ หรือสินำมาดองแช่อิ่มก็กินง่ายขึ้นและเก็บไว้กินโดนๆก็แซ่บอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ 3. หมากเขาจี หมากเขาจีเป็นพืชสมุนไพรและไม้ประดับ ดอกซอหอยลงตามกิ่งสีสันสวยงาม โดยสามารถนำใบเขาจีมาทาเป็นยาแก้บวม หรือนำใบไปใส่ต้ม ใส่น้ำอม หรือบ้วนปากแก้ปวดฟันแก้เหงือกบวมได้หน้าหนาวเกี่ยวเข่าแล้วหาเก็บตามไส้ทุงลูดเข้าปากแซ่บหลายเด้อพี่น้อง 2. หมากก้นถ้วย หมากก้นถ้วยเป็นไม้พุ่มหรือไม้ต้น สูงประมาณ 1-4 เมตร ทรงพุ่มกลม เปลือกลอกเป็นแผ่นบางๆ กินอ่อนหยอดอ่อน ออกดอกเดียว หรือซอกระจุกซ้อน ผลสุกรสหวานท่านแซ่บเด้อพี่น้องไผบ่เคยกินย่างไปหาเบิ่งป่าแถวบ้านแซ่บอีหลีขอบอก 1. หมากคอมหรือหมากคอมล้อม หมากไม้ป่าหากินยาก ผลดิบมีสีเขียวรสเปรี้ยว ผลสุกสีออกสีดำรสหวานอมเปรี้ยว หมากดิบ นำมาเป็นกระสุนบังกับโผกใส่ยิงกันเลียนตามกองเฟื่องสมัยเป็นเด็กน้อย มวนกุ๊บเลยพี่น้อง และนี่ก็คือ 20 หมากไม้หายากภาคอีสานภาค 2 ที่ทางแอดนำมาฝากพี่น้องกันเด้อครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับทั้งสองของเฮาในเด้อครับ เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ขอลาทุกท่านไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ